อยากจะบอกว่าเด<อ>นมาร์กหนาวมากสวัสดีค่ะขอบชาวโซเชียลได้ยินเสียงผม,โมไหม,คะ,มหะครับแอปเปนเยียะแอปนเยียะให้ดูคุกก่อน,นะคะค่ะให้ดูละคลุกเมื่อแรักเพื่อนคนนี้เวัสดัเหมือนกันอย่าลืมติดตามพวกเราสองคนนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะ 2 0 1 2นะคะจุดมาจุดห้าเอะสองพันจ้าโอเคแอนโดรเดอแอนโดรใครอีกคนมาชุดสีชมพูอีคนมาชุดสีแดงเปล่าเดี๋ยวจะมีกี่เาวนั่มีไม่ใช่กี่ผัวนั้นไม่เคยนับใช่ไหมกี่ผัวนั้นนั่นอยากรู้ยังไง